เจริญคาสิโนนิยาโยมวันนี้อาตมาจะมาเล่นค่าย จี ที เอ็ม กันนี่คลิกคำว่าคาสิโนตรงนี้เลยนะโยม จากนั้นเราก็หาคำว่าสล็อต ให้คลิกไปหนึ่งทีแล้วก็เลื่อนลงมาเราก็จะเจอค่าย จี ที เอ็ม เลยนะโยม เราจะมารีวิวเกม Wild West Go กันฝากเงินเข้าไปเลยโอ้ย หกร้อยพอบอบอ เฮ้ยเราไปดูกันว่าจะได้ กลับมาเท่าไหร่กลับไปเท่านั้น เจริญคาสิโนเอียงไว้โยม นี่หาคำว่าสล็อตนะโยมคลิกตรงนี้เลยนี่ จากนั้นเราก็คลิกไปเรื่อยคลิกไปทั่วๆเลยนะโยม เพราะอาตมาจำไม่ได้โอ้ย กลุ้มใจจริงๆน่าจะอยู่อันนี้แหละนี่ Wild West Go Wild West Go เอ้ย เป็นแนวคาวบอยนะโยม ยิงไปเลยปิ้วปิ้ว รอมันโหลดก่อน มาแล้ว ภาพสวยงาม อันดับแรกเราไปดูตารางการจ่ายของเขาก่อน ตรงตัวเหมือนกันนะโยมจ่ายเท่าไหร่กี่ตัวกี่ตัวตัว Y scatter หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้ ฟีเจอร์ในการช่วยเหลือของเขาโอ้โหนี่ลายที่เขากำหนด ไปศึกษากันเอาเองนะโยมอาตมาอ่านไม่ไหวหรอกโอ้ยแค่ภาษาอังกฤษยังพูดไม่รู้เรื่องเลย ปรับ bet ไปเลยนะโยม นี่ bet ละสี่สิบสองเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอาตมาด้วยนะโยมหากใครสนใจ อยากจะเล่นอยากจะเข้ากลุ่มอาตมาอาตมามีกลุ่มด้วยนะโยมก็ add มาเลยที่ แอท เอ อาร์ ที เอ็ม เอ พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมายก่ายกองเลยนะโยมโอ้โห add มาสิรออะไรกลุ่ม วี ไอ พี ของอาตมาก็มีนะโยม ใครอยากดูคลิปฮาๆของอาตมาก็ พิมพ์ค้นหาที่ Facebook ได้นะโยมพิมพ์ว่าอาตมาเว้นวรรคฮาเฮ ก็จะเจอเพจของอาตมาเลยนะโยม รวมคลิปต่างๆขำๆตลกตลก กดไลค์กดแชร์อาตมาด้วยนะโยม อืมเราก็มีช่องทางอื่นอีกเพียบเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใช่นะ พุทโธธัมโมสังโฆ เงียบสนิทเลย อ้าว scatter มารอสองตัวแล้วอีกตัวเข้าหรือไม่เข้าเข้าแล้วโยมโห scatter สามตัวเรียงมาเลยนะจ๊ะอย่างนี้เราก็ได้ free spin แน่นอน นี่แปด free spin ยินดีด้วยเจริญคาสิโน มาดูกันนะโยมแปด free spin เราจะได้เท่าไหร่หมุนไม่กี่ทีเราได้โบนัส free spin เลยสุดยอดจริงๆเลยเกมนี้โอ้โห วายคูณสามมารอแล้วโยม เจริญคาสิโนนะโมเท่าไหร่หกสิบเจ็ดบาท นี่ future ของเขาตัววายของเขาอยู่กับที่เลยนะโยมไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนเลย เรารอตัวคูณอย่างเดียว นี่ว้าว โอ้โห สี่ร้อยสิบเอ็ดโอ้ย เจริญคาสิโนนะโมโอ้ยโอ้ยได้อีกแล้ว เออตอนนี้ห้าร้อยยี่สิบห้าแล้ว สะสมไปเรื่อย ตอนนี้ยังไม่เจอตัวเต็งเลยนะโยม ได้แล้วได้แล้วอะไรเอ่ย โอ้โอ้โห มาว่าโยม พันหกสิบแล้ว เจริญคาสิโนนะโมโอ้ยได้คูณชนะรางวัลบวกอีกสี่ free spin เนี่ยโยมยังวะ โอ้โห นึกว่าเสียงระฆังมวยไทย ยังวะ ไปต่อเลยโห ของฟรีอย่างนี้ชอบเลยคูณเข้าไปบวกเข้าไปโอ้ย เมกาเมกาบางนาแล้วโยมโอ้โห หายพันสี่สิบเจ็ดโอ้โห สุดยอดไปเลยโยม สองพัน up เอาเมกาเมกาบางนาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยพันแปดห้าสิบสี่ โอ้ยเกมนี้นะโยมสุดยอดเลยอยู่ค่าย เอส จี ที เอ็ม เลย เอาอีกแล้วโอ้โห ชื่อเกมว่า Wild West Go
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อย นะ
Wild West Go เก้าร้อยสามสิบสองโอ้โหห้าพันกว่าแล้ว ห้าพันสี่ สี่หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ในสิบสอง free spin โอ้โหอย่าลืมนะโยม add มาเลยที่ แอท เอ อาร์ ที เอ็ม เอ นะโยม add มาเลยไปทำรายการถอนกันดีกว่า เมื่อเราเข้ามาหน้าสู่เมนูไลน์แล้วให้เราคลิกคำว่าถอนเงินนะโยม จากนั้นก็ใส่รหัสลับของเรา นี่ ก็ใส่จำนวนเงินไปเลย ห้าพันสี่ จากนั้นคลิกที่ถอนเงินเลยโยม หากใครถอนไม่เป็นจะมีคลิปอยู่นะโยม การถอน ของอาตมาเงินเข้าแล้วโอ้ย แจ้งถอนสำเร็จ ห้าพันสี่ ไวมากระบบ เอ ไอ ของเขา แนะนำเลยนะโยมฝากไว้ถอนไว้ด้วยระบบ เอ ไอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อาตมาด้วยนะโยมกด Subscribe ก็ดีนะ เจริญคาสิโน